สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหาร เทคโนโลยีการป้องกันประเทศและนวัตกรรมทางด้านการทหารรุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตทุกข่าวสาร ความรู้และการรีวิวเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Thailand Futuristic Missile Tank ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังงานการพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ของไทย รถถังติดตั้งขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบขึ้นเพื่อเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถถังหนักและความแม่นยำรุนแรงของระบบขีปนาวุธ ผลงานนี้ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมทางทหารไทย เพราะไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อการป้องกันประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการออกแบบเทคโนโลยีเชิงยุทธศาสตร์ที่แข่งขันได้ในระดับโลก ในแง่ขององค์การออกแบบ Thailand Futuristic Missile Tank มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยโครงสร้างได้รับการพัฒนาด้วยวัสดุผสมระหว่างโลหะเกราะพิเศษและคอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้สามารถรับแรงปะทะจากกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดในระดับสูงได้ โดยไม่สูญเสียความคล่องตัว รถถังยังคงรูปทรงที่เพรียวและลู่ลม แตกต่างจากรถถังยุคเก่าๆที่เน้นขนาดใหญ่ทึกทักการออกแบบใหม่นี้ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วแม้ในภูมิประเทศที่ซับซ้อน เช่นป่าเขาพื้นที่ลาดชันหรือแม้กระทั่งทะเลทราย สำหรับระบบอาวุธรถถังรุ่นนี้โดดเด่นที่สุดด้วยแท่นยิงขีปนาวุธพิสัยกลางถึงไกล ที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธหลายชนิด ทั้งแบบโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและแบบต่อต้านยานเกราะขั้นสูง แต่ละลูกมีระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยีผสมผสานทั้ง จี พี เอส Laser Guidance และ เอ ไอ Tracking ที่สามารถคำนวณวิถีการยิงแบบเรียลไทม์ทำให้เพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะที่มีการรบกวนสัญญาณ ระบบป้องกันการต่อต้านขีปนาวุธยังถูกติดตั้งมาเพื่อรับมือกับการยิงสวนกลับจากฝ่ายตรงข้าม ด้านพลังงานและเครื่องยนต์ Thailand Futuristic Missile Tank มาพร้อมเครื่องยนต์ Hybrid Turbo ที่ใช้ทั้งเชื้อเพลิงดีเซลรุ่นใหม่และระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ทำให้ได้ทั้งความเร็วและความเงียบในบางภารกิจที่ต้องการการพรางตัว สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่ช่วยให้เคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นแม้ในพื้นที่ขรุขระ ภายในตัวรถถังถูกออกแบบให้เป็นห้องโดยสารที่เน้นความปลอดภัยสูงสุด มีระบบเกราะป้องกันรังสีความร้อนและระบบป้องกันอาวุธชีวภาพนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ผู้ควบคุมสามารถสั่งการได้ผ่านจอสัมผัสและแว่นตา เอ อาร์ ที่ช่วยในการตรวจจับเป้าหมายและการคำนวณการยิงอัตโนมัติ ลูกเรือหนึ่งคันประกอบด้วยผู้บังคับการ ผู้ควบคุมอาวุธและวิศวกรระบบรวมทั้งหมดเพียง สาม คนเท่านั้น แต่สามารถควบคุมรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงเกินกว่าเทียบกับรถถังรุ่นก่อนที่ต้องใช้คนมากกว่า ในแง่การสื่อสารรถถังติดตั้งเครือข่าย Data Link แบบ Real Time ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการกลาง และยานรบอื่น ๆ ได้ทำให้เกิดเครือข่ายรบที่มีการประสานงานอย่างราบรื่น รวมถึงการใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สภาพสนามรบการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และการเสนอแนะกลยุทธ์ให้กับผู้บังคับการ สิ่งเหล่านี้ทำให้ Thailand Futuristic Missile Tank เป็นมากกว่ารถถังแต่คือแพลตฟอร์มรบอัจฉริยะ ในส่วนของระบบป้องกันรถถังมาพร้อม Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือกระสุนที่ยิงเข้ามาในรัศมีป้องกันทันที ทำให้ลดโอกาสการถูกโจมตีโดยตรงลงอย่างมาก พร้อมทั้งระบบ Stealth Coating ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และระบบอินฟราเรดของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยควันอัจฉริยะที่สามารถสร้างม่านควันพรางตัวและรบกวนระบบตรวจจับศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบำรุงรักษารถถังรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นโมดูลทำให้สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนสำคัญได้ง่ายและรวดเร็วในสนามรบ อีกทั้งยังมีระบบ เอ ไอ Diagnostic ที่ช่วยตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องยนต์ ระบบอาวุธ หรือระบบควบคุมทั้งหมดแบบเรียลไทม์ และแจ้งเตือนผู้ควบคุมทันทีหากเกิดความเสียหายหรือความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหา Thailand Futuristic Missile Tank ไม่ได้ถูกพัฒนาเพื่อการรบเชิงรุกเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกออกแบบให้เหมาะกับการป้องกันประเทศ การลาดตระเวน การป้องกันพื้นที่สำคัญ และแม้กระทั่งการปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังผสมในอนาคต ความสามารถที่ครอบคลุมหลายมิติทำให้มันกลายเป็นก้าวใหม่ของกองทัพไทยในการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังสมัยก่อน รุ่นใหม่นี้มีข้อได้เปรียบอย่างชัดเจนทั้งในด้านความเร็ว ความแม่นยำความทนทาน และเทคโนโลยีดิจิทัลการรวมเอาระบบ เอ ไอ และการควบคุมแบบอัจฉริยะเข้ามาช่วยในการรบ ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานที่นานาประเทศต่างจับตามอง และยังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของไทยที่ก้าวไกลขึ้นกว่าเดิม โดยสรุป Thailand Futuristic Missile Tank ในปี สองพันยี่สิบห้า คือสัญลักษณ์ของอนาคตการรบที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความฉลาดและความทันสมัยในคันเดียวไม่เพียงแต่ทำให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถสูงขึ้น แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและวิสัยทัศน์ในการป้องกันประเทศ และก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตครั้งต่อไปจากช่อง BK Auto Garage ของเราครับ